โอ้ย อันนี้เก้าอี้ทางหลังเนี่ยกองนี่เห็นว่านี่ กองสุดผู้นี้
ความสุดอย่างมันคือผลความไปเห็นร่องท่านเจ้ โอ้ย บัดท่อหาคือเสียงบอกเจ้าคือเป็นจะผู้ดีผู้งามดู
เอากับผู้งามป่านนี้แหละเนาะ
มองใด
เบิดตัวนี่แหละค่ะ นี่เห็นว่าคณะค่อยบอกไงหนึ่งคุณ เจ้าเคยบ้องบ่หนังประโมไทยหนังบักตื้อสมัยตะกี้เหรอ
โอ้ โอ้เคยเบิ่งอยู่
เออนั่นแหละซุปเปอร์นี่หาเบิ่งยาก
นี่ละ ได้กันกับผัวกันยอมได้เบิ่งเนี่ยแล้วได้รำลึกความหลัง
โอ้ผัวเป็นเจ้าของหนังป่ะ
บ่
ผัวอยู่ใส่กัน
เอากลับไปหาเบิ่งหนังนับกันนี่ล่ะ
โอ้ แม่นไปเบื้องหลังแม่นไปหาซี่เดี๋ยวนี้ มีหานี่เนาะ
คณะหยังก่อนเรื่องชื่อคณะ
นี่นี่ครับ
โอ
นี่นี่
้สอเสียสินลุงสยาม เอาอยู่บ้านกูมาเงาะบ่
บ่แม่นหมากเงาะ
หยังเนี่ย
อันนั้นบ่
เออ
ปลาฉีก
คือจะไปขวางข้างๆคือบ่เงาะแท้
โอ้ปลาฉีกมีขนเนาะ
ปลาชิงแบบไหน
ปลาฉีกมีขน
ค่อยนี่บ่
ไม่หาจะมันสอดจากหลอกแจกแหลกเว้ย
มากับผู้ใด
ฮะ
มากับผู้ใด
นี่ดี ไม่หามไม่ลืมตั้งไหนมากับผัวค่ะ
ว่าไหมครับ
ผัว
โอ้ยเป็นบ้าบอดจังได๋ต้องคนตาบอดมาเห็นผัว
เอาสุเจ้าว่าสุ่มตาดีมันยีซี่ค่อยยุติเดี๋ยว โอ้ย
ว่าอยู่ตาบอดติ
ค่ะตาบอดค่ะ
ตานี่บอดบ่
ค่ะ
นี่บอดตาหนาเอาไหมเนาะ
ไม่ไงเอ้ยไม่ได้เล่นไพ่ได้แล้วเนี่ย โอ้ยตาบอดที่นี่แนมก็เห็นหุ้งนี่
ป้าดมันดีบ่เอาผัวคนตาบอด
ว้ายผัวตาบอดดีดีไม่ไง
เป็นจังได
เอา ก็ต้องรอยามเมื่อคืนยาก
เป็นหยัง
ยามเมื่อเว้นมันก็นำคือกัน อย่าเข้า อย่าเข้า
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเกียรตินาซึ่งอึ้ง
โอ้ยบักปอบเอ้ย
แรงเลยดิเท่า
กูว่าทันได้บอกว่าคำจะเฝ้าน้ำบักปอบนี่เมีย ถ้าอยากมาก็ต้องรอยามเมื่อคืนตัวมันว่าค่ำมันก็น้ำโลดเถอะนี่เลย
ของมันบ่เห็นหุ่งเนาะ
เออดีคืออย่างนี้ไงแต่ว่าหลังมือก็ไม่ดีหรอก
เป็นหยัง
มันบ่เห็นหุ้งนี่
มันเห็นหุ่งมันบ่ดีหม่องไหน
เอามันซี่ถือขาพักคอยเพียง
ว่าเพื่อนกูติว่าเพื่อนกูติ ยานะ
ไม่หยังมันสิมาตีกูให้หยัง
เมียข่อยว่าจะไม่มาอยู่เมียข่อยอยู่ไส
เอาปอบมึงเอ้ยอยู่ทางนี้บ่แม่นเมียมึง
เมาปืนข่อยว่างั้น
เมียมึงอยู่ทางพุ่น
ทางไหน
ทางนี่แม่ทางพี่
เท้าไปในตี้
เมียมึงอยู่ทางพี่เนี่ย
โอ้ยนอบักตาบอดเอ้ยมาเก่งแต่นอ มาเห็นบอดบอดจังซี่แม่นเถอะนี่
โอ้
มือกองมือกองมือกอง
แม่น มือกลองบ่
ค่ะแม่นเถอะนี่
โอ้เบิ่งหมอบ่
ฮะ
เบิ่งหมอบ่
โอ้ยมาแม่นเบิ้งหมอตีกองนี่แม่ มาประจำที่ประจำที่ เบิ้งปฏิภานั่ง นั่งนี่นั่งนี่ อันนั้นเก้าอี้จับไว้จับจับคำเบิ้งคำเบิ้ง
เบิ่งเอากันเบิ่งเอากัน
นี่กองคำเบิ้งค่ะกอง อันก็นี่หีโอ้ย โอ้ยบักปอบ กูให้คำกองจะได้มาคำกู
มันแม่นคือความวายอีหลีตัวนี้
เอาไม่ไง
เฮ้
คนจะได้เปิดม่านทำการแสดงนะได้บาทนี่
โอ้ยจ่อคือตั้งอยู่สั่นยับจังน้อยเนี่ยมันบ่เทียงปานใด
หยับจอบ่เอาละลาหยับจอให้แม่พระเจ้าภาพเพื่อนเนี่ยค่ะ
ยับจ่อจังน้อย
เอาไม่ยังไง
อีหยังแวบๆโอ้ยมันไกลโพดหยังมาพี่จะอีก
เนี่ยหยับมามองเก้าเนี่ย
ไกล มันไกลโพดมันไกลโพด
เจ้าที่ตั้งมองไหนกันแท้เดี๋ยวนี้แม่
ตั้งนี่ล่ะมันบ่เห็นปานใด
เว้ย
เดี๋ยวกูหยับกูเองก็ได้กูไปเบิ่งทางพุ่นก็ได้
เจ้าหยับไปเว้ยเนาะ เอาละพี่น้องมานี่ทีมงานซอเสียเส้นลุงสยาม ที่ได้เปิดม่านทำการแสดงก่อนจะทำการแสดงไม่ต้องเต้นโซ่ซะก่อนนี่
ที่
บ่แม่นฉี่บ่แม่นเล่นเล่นฉี่หมูฉี่หมาได้นี่
เต้นเลยบ่
มีฮอดเต้นโซ่ค่ะ
บ่มีแนวเปิดงานบ่มีผู้ใหญ่บ้านมาเปิดงานบ่
ผู้ใหญ่บ้านบ่อยู่
ไปใส่
ไปตีไก่ มื่อนี้ทีมงานสอเสียเส้นลุงสยามจะได้เปิดม่านทำการแสดงพี่น้องเอาเฮฮัทเชอร์
มีฮอดเต้นซ้อ เอา
เอา โอ้ย หากินแม่มึงเลย
บ่ได้งานโดนปานใดแล้ว บ่มีงานโดนปานใดแล้ว
ฮะ
บ่มีงานโดนปานใดแล้ว
8 เดือนจะมีงานเที่ยนึง
จะมาเต้นบ่ค่อยถือกันนะเนาะ <laughs> มือ
เอาละพี่น้องมื่อนี้ทีมงานสอเสียเส้นลุ่งสยามของเฮานะครับพี่น้อง หนังบอกตื้อหนังประโมทไทยที่แสดงในท้องเรื่องสังสินชัย
สังสินใช่บ่
ต อนสินชัยนำเอาอาไหมไง
โอ้
หนังนิทานสมัยเก่าดิ
มันมวนไหมนี่
โอ้ยว่ามาแหละเนาะฉากแรกเปิดมาที่ ธรรมของพระฤาษีพี่น้องฤาษีพระมุนีทรงธรรมจะได้ออกเอ่ยเผยว่าจาในฉากนี้ครับ
เดี๋ยว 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 ฤาษีก็ใส่เสียจะไหน
มันถอดว่าทัน
ความกิน
ฤาษีกระเทย ฤาษีกระเทย
ว่ามันไม่มีดอกฤาษีกระเทย
อย่างสิบ่มีเนาะห่วย เอา เออ มาจากกาบทไป ถึงฤาษีตาไฟไม่มีผัว
มีฤทธิ์เดี๋ยว เดี๋ยว ฤาษีไหม ฤาษีเป็นผู้ชายมันต้องไม่มีเมียจังสิกว่า
นั่นว่าฤาษีกระเทยไม่ใช่ ถึงฤาษีตาไฟไม่มีผัว มีฤทธิ์เดชมากมายไม่ต้องกลัว จึงพาตัวขี่ทะยานผ่านฟ้าไป กูบ้า
สิมาบ้าอย่างแกหลอน
นั่นเห็นบ่
คนดีคนดี กระเทยอีหลีอ่ะ
ข้าพเจ้าเป็นฤาษีภาวนาทุกเช้าค่ำอยู่แลงเช้า พี่น้องเอ้ยอดอยากปากหมอง ผู้ชายมาตกถึงทองมาหลายฟ้าหลายปีแล้ว อดฉี่เกือบตายพี่น้อง แต่อยู่ในถ้ำมานี่มีลูกศิษย์มาร่ำเรียนวิชานำผู้หนึ่งชื่อว่าท้าวสินไซ ผู้เดียวผู้เดียวอีปอบ ยกแม่ยังสองนิ้ว ท้าวสินไซได้มาร่ำเรียนวิชาอยู่นำฉันนี่หลายฟ้าหลายปีแล้ว เอ๊ะสินไซไปใส่เนาะ ว่าเห็นขึ้นมาหาพระเจ้าตาเลย ที่ยืนทาลูกศิษย์ที่นี่ก่อนนะ กินแม่เลย ฤาษีหัว
สิฮู้ เขาสิฮู้ที่เสียงไผเนาะ
ห่วย มาแล้วเหรอสินไซ มาแล้วครับพระเจ้าตา มื้อนี้พระเจ้าตาเอิ้นจะเศร้าแต่โอ้ยลูกศิษย์ อีปอบนี่ก็ได้ สู้เว้ากันเอาเองโลดขนาด
ก็บ่บอกนะว่าไผเบ้าเป็นเบ้า
ห่วย
มันก็เสียงคือขันเนาะ
บอกคือ
ให้มุกคอยว่ากันเอาเองตี
เว้ากันเอาโลด
อ่ะคือจังสีดอกข้าพเจ้าตาเอ้ย
ว่าจังใดสินไส้เอ้ย
คือว่าตัวของผมนี่ได้รับคำสั่งจากพญากุศลาให้พระนามอาอยู่เมืองมันอโนราชกลับมาเมืองเปียงจาง
เออ
คือว่าเดี๋ยวนี้ผมมีแค่ท่านธนู เลยว่าอยากจะขอของดีจากพระเจ้าตาพ่อจะมีให้ผมบ่ครับพระเจ้าตาเอ้ย
อยากได้ของดีว่าตีเท้า
แม่นแล้ว
สินใจเอ้ยว่าพื้นพระเจ้าตานี่บำเพ็ญภาวนานี่มาเป็น100 ปี200 ปี ประเภทของดีนี่บ่อืดบ่อยาก
ว่าจังสั่นบ่
แม่น
แล้วบัดที่นี่มือนี่สิให้หยังแกสินไส้
พระเจ้าตามีน้ำอมฤตน้ำวิเศษ
น้ำอมฤต
แม่นเอาน้ำอมฤตมา
โอ้
โอ้ดีนะคือใส่น้ำเต้า
นี่น้ำอมฤตสินใจ มามึงเอามาอย่างอันนี้แมวแก่กูนี่ อันนี้ตี
น้ำอมฤตเขาก็ใส่น้ำเต้ามากผู้ตัวน้ำอมฤต
อันนี้เอา
มันแมนอยู่ติหลวงตา
แมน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 นี่ละเท่าน้ำอมฤต
มันใส่งานยังไงครับ
เอ้าจิบครั้งละเล็กละน้อยแล้วน้ำตาม กินหลายก็ได้เด้
เป็นหยัง
ออกข้อนนา แต่ว่าขั้นเบิดขวดนี่นอก
วันนี้มันก็แก้ผายางกันแล้ว
เอาล่ะขอบคุณพระเจ้าตาบัดนี้ลูกจะได้ล่าหลวงตาเข้าป่าไผ่ บาดเดยบาดนั้นมาจะกาบทไปถึงสินไซผู้ที่มีฤทธิร้อนเก่งข้าในโลกว่าโลกา
เต้ยเต้ยเต้ย
ขอรับอยู่
ปานชีเรานาห้านเถอะ
พอเบาแล้วเท่านั้นมิทันชาจะได้ลาหลวงตาเข้าป่าไผ่ ตบตบมีละแม่นตั้งนองงามงามแม่นตั้งนองตบตบมีละแม่นตั้งนองงามงามมีละแม่นตั้งนองสร้างว่าไผ่กินเขา มามองมีละแม่นทำไผ่ขันผู้อายจังอายกินเขากะละแม่นไผ่พาดันงานานวลนวลนวลฮ่าฮ่าอะไร
เอาละพี่น้องวันนี้นำพาพี่น้องมาพบกับนางเอกสาวประจำทีมงานสอเสียเส้นลุงสยามของเฮาพบกับนางเอกสาวได้เลยพี่น้อง นางเอกนางเอก
มาจากกาบทมาถึงโมลาผู้เลอชม
เดี๋ยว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 
อาศัยอยู่
สามสินไส้ โมล่ามันจะใส่
อ้าวมันเป็นหนังบักตื้อสมัยใหม่ไหมไง สังสินชัยมีหลายโตมีฮอดโมลามีฮอดลีลาวดีมีฮอดนางขั้วตัว
เห็นว่ากูปึกกับตัวกูไปทั่วเนาะ
เอากับตัวจะสุดปึกๆละสุดบ่ปึกก็บ่ตัวดอก
โอ้ย เบิ้งโลดเป็นไงเบิ้งโลดก็ซื้อเล็กยังมีโต๊ดน่ะดิ
เออ
ฉันเองมีน้ำเนี่ยว่าโมลา อาศัยอยู่กลางป่าพนาดงแห่งนี้เมื่อ2-3 พันกว่าปีแล้ว นับตั้งแต่พี่โคตรเปิดผ้าอบว่าเอาโมลาไปน้ำจักเทีย ว่าวหลอกว่าวแล้วสิร้องเพลงหาพี่โคอยู่นี่ก็นะ
นางเอกก็มันคือกิน
สาววารินวันนี้ต้องกิน น้ำตา พนม เอา ดนตรีก็มาปรึกษากูนะสู
พักบอด
โอ้ย
ห่วย หลังจากนั้นสินชัยได้เดินทางมากลางป่ามาพบกับโมล่าพอดีพี่น้อง นี่แม่นาง แม่นาง แม่นางมึงนั่นแหละอีปอบ ไม่ต้องงวกหาเพื่อนดอก ไม่ยืนอยู่กลางดงกลางป่าจังสิเหรอ เธอบ่เก่งกว่าเหรอเธอบ่ยานอย่างไรเหรอเธอเป็นไผมาจะใส่กัน พี่ค่ะ พี่ค่ะ พี่มาแต่ใส่ค่ะ พี่ซื้อมาจากไหนค่ะ พี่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 
ผู้ภาค
ขา
อีนี่มันจิ้มหำข่อย
อีโมล่าอีล่ามกอีปอบเธอปีแกไปจิ้มหามเขาว่าจะเป็นเนียวห่วย
ไอ้
หลังจากนั้นโมลาตกหลุมรักสินชัยเป็นอย่างมากนางจึงจมมนต์คาถาเพื่อที่สิเป่าใส่สินชัยเอาสินชัยมาเป็นผัวพี่น้อง โมลาจึงเป่ามนต์ทันที โอมมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยโอมมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยโอมมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยโอมเพียง สินชัยโดนมนต์เข้าไปทันทีเกิดอาการทางเพศตกหลุมรักกับโมลา ตอนนี้โมลามีอารมณ์ทางเพศเป็นอย่างมากสินชัยกับโมลาโดดกอดกันทันที อย่าโดดแห้งป่านนั้น หลังจากนั้นสินชัยถอดเสื้อโมลาออกทันทีพี่น้อง เกิดอารมณ์ทางเพศ อีโม หลังจากนั้นโมลาอดไม่ไหวเอาไม่อย่างละหัวหลุด มาคือจังป่าไหลแต่อีปอบเนี่ย หัวสวยดีดี เอาใส่ โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ว่ามันเอียละโลดหูกับว่ามีอีปอบ
เห็นหน้าแล้วกูเศร้าอยากกินต้มปลาไหลด้วยว่ะ
หลังจากนั้นโมลาอดใจไม่ไหวถอดเสื้อสินชัยออกเช่นกันพี่น้อง ถอดออกถอดเสื้อสินชัยออก เกิดอารมณ์ทางเพศไม่ไหว
เสียให้สินไส้
โอ้ยบักปอบมาเลย เสือในงามกว่าอีฮานั่นอีก ก็เลยพ่อถอดเนาะหลังจากนั้นพี่น้องทั้งสองพอดรักกันอยู่ที่กลางป่ากระโดดกอดกันทันที ฮึบ กอด จูบ จูบ จูบจูบปากจูบปากสวนลิ้นสวนลิ้นกันทันที ผสมพันธุ์กันอยู่กลางป่าหลังจากนั้น
ว้าย โอ้ย ผู้ภาคจะได้มาโลกกินแท้เดี๋ยวนี้
โอกาจังมันจะคู่มาฉี่กันได้เนี่ย